ตมนุสาเวสูงเอตัง เทพเจ้าเราเทวาที่สิงสถิตตามติณพฤกษชาติเครือเขาภาคพื้นแผ่นดินท้องฟ้าอากาศบรรลือบอกกันต่อๆไปว่านู่นธรรมจักรอันประเสริฐพระศาสดาให้เป็นไป เทวดามารพรหมผู้ใดในโลกไม่สามารถ จะคัดค้านไม่สามารถจะหาเหตุผลมาหักล้างว่าสิ่งที่ท่านแสดง เรื่องทางสายกลางเรื่องการพึ่งพาตนเองเรื่องการจัดการกับชีวิตด้วยมือสองข้างของตนเองโดยระบบที่มีความคิดที่มีเหตุมีผลการกระทำที่ถูกต้องไม่หลงไหลงมงายไม่เพ้อฝันกับสิ่งภายนอกมนุษย์จะต้องจัดการกับชีวิตของมนุษย์เองด้วยมือของมนุษย์เอง ตรงนี้แผ่นดินไหวผู้ใดได้ฟังก็หวาดไหวซึ่งแต่ก่อนนั้นเคยหลงไหล เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันอาตมาเห็นว่ามันถึงเวลาแล้ว โลกมีปัญหามากสังคมชาวพุทธสั่นคลอน เดี๋ยวนี้น่าเป็นห่วงศาสนาเสื่อมเอามากๆในความเสื่อมมีความเจริญท่านเปิดหนังสือพิมพ์ดูเถอะ เมื่อวานนี้สามเณรเอ จำชื่อได้มันชื่อมันง่ายเอ สามเณร